สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบม Channel นะคะ ทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสวัสดีทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้สิมาแนะนำในการกินโปรตีนโบต้าพีนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นการกินโปรตีนอ่าครั้งแรกนะคะ บางคนก็ยังบ่รู้จักว่าจะกินแบบใดนะคะสำหรับโปรตีนโปรโปรตีนโบต้าพีเป็นโปรตีนจากธัญพืชนะคะสำหรับคนที่ยังบ่เคยกิน เริ่มต้นการกินก็คือกินก่อนอาหารตอนในในตอนเช้านะคะ กินสองแคปซูลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุให้เพิ่นกินแค่หนึ่งแคปซูลก่อนอาหารนะคะ ทุกคนค่ะแต่ถ้าผู้ใดกินเพื่อที่จะลดน้ำหนักลดไขมัน อยากปั้นหุ่นสวยๆ แนะนำในการกินเริ่มต้นสองแคปซูลก่อนอาหารหรือก่อนออกกำลังกายได้เลยนะคะ หรือถ้าผู้ใดมีปัญหาในการอ่าอาการลดน้ำหนักอายุเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ระบบเผาผลาญพังอ้วนง่ายกินหน่อยแต่ว่าก็อ้วนนะคะ ทุกคนบ่ค่อยกินก็อ้วนน้ำหนักเพิ่มขึ้นอ่าอย่างรวดเร็ว แนะนำให้กินอ่าคู่กันนะคะ ทุกคนจะเป็นโปรตีนแล้วก็ตัวพัดนะคะ ส่วนส่วนใหญ่อ่าเพิ่นจะเอิ้นโปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนเบสนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นโปรตีนตัวพัดนะคะ เป็นโปรตีนทั้งคู่เลย แต่มันสิมีความแตกต่างกันก็คือว่าโปรตีนตัวเนี้ยจะเป็นโปรตีนอ่าจากธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเนี้ยตัวพัดจะมีวิตามินแร่ธาตุกลูตาไทโอนเข้ามาเสริม ซอยในเรื่องของผิวน้ำค่ะพี่น้องคะกินคู่กันผิวของเฮาสิมีสุขภาพดีขึ้น ผิวใสนะคะทุกคนผิวใสผิวแข็งแรงขึ้นนี่นะคะทุกคนแล้วที่เนี่ยในเรื่องของการลดน้ำหนัก ผิวของเฮาเวลาอ่าน้ำหนักของเฮามันลดลงแล้วหุ่นของเฮากระชับขึ้น ผิวของเรามันจะไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่ย้วยไม่ยาน มันจะกระชับเข่าตามรูปตามตัวของเฮานะคะพี่น้องคะแล้วถ้าเกิดว่าผู้ใดที่อ่ามีปัญหาแบบลดยากๆหรือดื้อยาโยโย่อ้วนอ้วนอ่าคือแบบเคยลดน้ำหนักมาแล้วกลับมาอ้วนคือเก่านะคะทุกคนแนะนำให้กินคู่กันเลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยทานอ่าหลักๆแล้วก็ให้เริ่มต้นทานจากโปรตีนตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคน แต่ผู้ใดที่มีปัญหาการลดน้ำหนักอ่าแบบอยากลดแต่ก็กินจุกกินจิกอยากคุมหิวอ่าน้องแบมจะแนะนำให้ลูกค้าเอาอ่ากาแฟไปกินนำเด้อค่ะ ตัวกาแฟนี่จะซอยในเรื่องของคุมหิวกินจุกกินจิก ถ้าเฮากินประจำทุกวันทุกวันทุกวัน ระบบขับถ่ายของเราก็จะดีขึ้น ยิ่งอ่าผู้สูงอายุหรือวัยทำงานเนาะระบบขับถ่ายคือในการกินอาหารของแต่ละมื้อของเฮาน่ะทุกคนมันจะมีส่วนอ่ มีส่วนหนึ่งที่มันเฮ็ดให้การขับถ่ายของเราอ่าถ่ายยากแหน่อ่า สองสามมื้อค่อยขับถ่ายถ่ายกะปิดกะปอยนะคะทุกคนมันก็สิมีปัญหาในในอ่าอนาคตข้างหน้าถ้าเราขับถ่ายยากอยู่เป็นประจำนะคะทุกคนอ่าถ่ายกะปิดกะปอยถ่ายออกมาแล้วมันบาดก้นอาจจะเป็นปัญหาของริดสีดวงนะคะทุกคนหรือทางเดินอาหารก็เกี่ยวกับระบบลำไส้ของเฮาเป็นมะเร็งในลำไส้ก็มีนะคะทุกคนค่ะแต่กาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์โรคเบาหวานไขมันไทรอยด์ทานได้มีโรคประจำตัวกะแนะนำหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะคะถ้าทุกคนอยากจะกินกาแฟเพราะปกติคนส่วนใหญ่จะกินกาแฟกันอยู่แล้วนะคะแต่ทุกคนก็สามารถกินกาแฟตัวนี้ได้คาเฟอีนน้อยมากแล้วก็น้ำตาลไม่มีคนที่อยากกินเพื่อที่จะลดน้ำหนักกินได้เลยนะคะทุกคนขากินได้ค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้อ่าการกินโปรตีนโบต้าพีการกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของแบรนด์โบต้าพีทุกคนถ้าทุกคนสนใจทุกคนก็สามารถที่จะคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์มาหาน้องแบมได้นะคะหรือสะดวกติดต่อทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ทุกคนก็พิมพ์มาได้หรืออยากจะโทรเป็นการส่วนตัวทุกคนก็พิมพ์มาได้คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับมื้อนี้น้องแบมขอลาอ่าพี่ๆเพื่อนๆแม่ๆทุกๆคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย